ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
โรงพยาบาลหรอก พี่การ์ดไม่ได้ป่วยขนาดนั้น พี่การ์ดนอนรักษาตัวเองได้อยู่ที่บ้าน พี่การ์ดก็แค่กินยา พี่การ์ดกินยาไปเยอะแล้ว
มาเร็วมาเร็ว วิภาวดีไป
ไม่เอาซุงการ์ดขอร้องการ์ดขอพักผ่อนที่นี่ได้ไหม
มึงป่วยมึงก็ต้องไปตรวจก่อน
การ์ดไม่อยาก ไม่ต้องตรวจ
มึงจะแพร่เชื้อใส่คนอื่นก็ไม่รู้
เอาก็ทุกคนอยู่กันในห้องไม่ใช่หรอ
ไม่รู้ไปตรวจก่อน
ไม่เอาครับเดี๋ยวขอดู
พี่มึงยังไปเลย
ทุกคน เอางี้
ไม่มึงอะไป
นะ พี่ชายฉันฝาแฝดฉันไปโรงพยาบาลละ
ไม่มึงอะไปก่อน
เดี๋ยวค่อยไปไม่ได้หรือไง
มึงสารภาพไป
ไม่เอา
อีการ์ด อย่าให้กูกดปิดไลฟ์เองนะ มึงพูดไปมึงเป็นไรแล้วมึงจะหายไปกี่วัน เร็วเสียเวลาแล้ว
โอ๊ยเจ็บ
เร็ว
ซุงกันจะหงุดหงิดแล้วนะ
กูพาไปโรงพยาบาลแน่นอนส่งเนี่ย
ไม่ไป เดี๋ยวค่อยไป
มึงสารภาพไปก่อน
พี่การ์ดมีแฝดจริงๆเหรอ มีจริงสิ
อย่าหยุด
ซุงการ์ดขอคุยกับแฟนคลับแป๊บนึงได้ไหม แค่แบบเดียว เดี๋ยวการ์ดค่อยไปได้ไหม ข้าวการ์ดก็ยังไม่ได้กินเลย
ไม่ต้องอ่านเม้นต์เนี่ยการจะได้สารภาพฝั่งเดียว เอามึงสารภาพ
สารภาพอะไร
มึงทำอะไร
ทำอะไร
เวกินปะไม่กิน3 วันแล้วออกกำลังกายไม่ไป ไม่เอาอะไรสักอย่าง ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่อง
ก็คือการไม่ได้กินเวมาหลายวันแล้ว เกิน3 วัน
โรงพยาบาลไม่ตอนนี้ควรไปโรงพยาบาลไปตรวจก่อน ไปตรวจแล้วก็กลับ
รู้แล้ว ไปตอนอื่นได้ไหม ยังไม่ได้กินข้าวเลย ขอกินข้าวให้อร่อยอร่อยก่อนได้ไหม
มึงกินไม่ลงเมื่อกี้มึงก็บอกอยู่
กินลง
เนี่ยพอมึงมีแฟนคลับนะมึงก็อ้างไปเรื่อย
กินเวละ
การ์ดอะคิดว่ากินเวตอนป่วยทุกคนคือกินเพื่อรักษาแต่จริงๆอะมันคือกินเพื่อบำรุงแต่อีการ์ดอะคือรออาการออกก่อนแล้วค่อยกินเว ไม่ควรอย่างยิ่ง แล้วก็พรุ่งนี้กู cancel แล้วนะ
ความพีคคืออะไรรู้ไหม คือไอซุงอ่ะ แอบจองตั๋วฮ่องกงพรุ่งนี้เว้ย แล้วคือไม่บอกฉัน ฉันจะได้รักษาตัวเองไง เพื่อที่พรุ่งนี้ฉันอยากไปเที่ยวฮ่องกง ฉันอยากไปดิสนีย์แลนด์มาก สรุป กูป่วย
ไป
จบละ พี่ไปตรวจก่อน โอเค ทุกคน6 โมงได้ไหม ขอกินข้าวก่อนได้ไหม
เนี่ย <coughs> แล้วกูตื่นไปทำพาสปอร์ตเนี่ยตอนเช้าเนี่ยกำลังเล่าเรื่องละพรุ่งนี้บิน พรุ่งนี้มึงบินเที่ยงอ่ะ เนี่ยหลักฐาน คือพาสปอร์ตผมหมดอายุผมก็เลยต้องตื่นเช้าไปทำพาสปอร์ตเร่งด่วนเพิ่งได้วันเนี้ย จริงๆบินพรุ่งนี้ ก็สมควรอยู่ไม่ดูแลตัวเอง สำหรับหน้าไม่ได้ไป วายแล้วงานเต็มเลยอาทิตย์หน้า
ทุกคนคือการ์ดจะเล่าอะไรให้ฟังนะคือแบบ
การ์ดกูให้มึงอีก ไม่เกิน6 โมงมึงต้องออกรถมึงจะทำอะไรจะกินข้าวอะไรก็ทำ
ข้าวถึงหรือยังอะ
ข้าวถึงแล้ว
กินเลยได้ไหมล่ะ
ถึง6 โมงอ่ะมึงจะทำอะไรก็ทำ6
รู้แล้ว
โมงออก
เราต้องนัดหมอไหม
ไปเลยแค่มีฉุกเฉินไงแล้วก็ตรวจ
แล้วตอนนี้เกตอยู่ไหนอะลองโทรหาเกตไหม
เกตอยู่โรงพยาบาล
โทรหาเกตเร็ว
ไม่มึงจะเข้าโรงพยาบาลไหนอ่ะก็นี่ไงใกล้ๆมึงไม่ต้องหาเพื่อนเข้า
โอเคทุกคนใครป่วยอยู่ สู้ๆนะ หายป่วยไปพร้อมๆกัน ช่วงเนี้ยซ้อมไม่สบายใช่ไหม พี่อ่ะเพิ่งเข้าโรงพยาบาลตอนเดือนกุมภาพันธ์เว้ยแล้วพอพี่เข้าโรงพยาบาลเดือนกุมภาใช่ไหมหมอก็บอกว่าพี่อ่ะเป็นโรคเลือดจางแบบ กินโปรตีนน้อยอ่ะเขาก็เลยให้เวมาเขาก็เลยให้พี่ไปกินเวย์ไปพวกแบบเสริมโปรตีนอะไรอย่างเงี้ย
กูรู้แล้ว
แล้วเขาก็บอกว่าห้ามให้พี่นอนดึกแบบพักผ่อนให้เยอะเว้ยแล้วทุกคนเชื่อปะช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา พี่ก็ไปหาแฟนคลับเว้ยที่สยามแล้วปรากฏว่าพอไปสยามใช่ไหมเฮ้ยทำอะไรตรวจโควิดเหรอ
เออมึงเอาก่อนเลย
มันตรวจกลางไลฟ์เลยเหรอ กลางไลฟ์เลยเหรอ
เออเขาได้รู้
ไม่อย่าเดี๋ยวมันขึ้น NR เลยหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูตรวจข้างนอกอ่ะมึงอ่ะ โปรเฟก อ่ะเออกูจะไม่ได้ขอ หยุดอย่าถอย หยุดหยุดหยุดไม่ หยุด
นั่นคือยังไงถ้ากูเป็นโควิดกลางไลฟ์อะเหรอ
ใช่
เอางี้นะ2 ขีดกูฮาเลยนะ คือนอนโรงพยาบาลของจริงนะ
ยีน้ำลายยืด อ่ะเขย่าหมดมึงสวดทำไมเล่าอ่ะมึงเขย่าให้มันเข้าที่
อย่าเป็นนะ อย่าเป็นนะไม่อยากนอนโรงพยาบาลนะ มึงก็ปิดไลฟ์ก่อนไหม
ไม่ตรวจโชว์ความบริสุทธิ์
กลางไลฟ์เลยเหรอ
เพราะมึงอยากไลฟ์นี่มึงเวลาครึ่งชั่วโมง
มึง ทุกคน บอกอีนุเข้ามาดูไลฟ์กูด่วนเลย
ทุกคนเป็นสักขีพยานอีการ์ดจะติดโควิดหรือไม่
เอางี้นะเอาใจช่วยพี่นะ อ่ะพอแล้วมั้ง เขย่าจนไม่รู้จะยังไงละ
กูแจ้งเพื่อนๆก่อน
อัดหน้าจอรอเอาดีๆ
กูปิดแมสรอเลย
มึงโทรหาเกตดิมึงโทรหาเกตก่อนเร็ว ก็คือตอนนี้แฝดการ์ดอะอยู่โรงพยาบาลมึงโทรหาเกตก่อนเลยว่าเกตเป็นโควิดหรือเปล่า
โทรสดๆ ฮัลโหลเกต
ฮัลโหล
มึงโควิดปะ
ว่า เออกูรอตรวจอยู่
ว้ายแต่มึงป่วยใช่ไหม
มึงอยู่โรงพยาบาลอะไรอะ
อยู่โรงพยาบาลกรุงเทพ
โอ้ยเฮียมันไปโรงพยาบาลกรุงเทพเลยวะมันไกลอยู่ โอเคมึงเจ็บคอปวดหัวใช่ไหม
ใช่แต่ว่าไม่ไอ
โอเค
เฮ้ย
โอเค
อาการเดียวกับกูเลย
โรงพยาบาลกรุงเทพใช่ไหม
ใช่
โอเค
กูกำลังจะเข้าตรวจอยู่คิวหน้าห้องหมอแล้ว
มึงเราไม่ต้องไปไม่ได้หรอ
โอเค
ว้าย
ไลน์มาแล้วกันเป็นไม่เป็น
เออ
พี่ชายมึงก็ไม่รอดละ ว้ายใครส่งอะไรมาเนี่ย
ใครเป็น
อาการเขาเป็นกันหมดเลย
ขอดูหน่อย
หยุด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  มึงอ่านให้เพื่อนฟังนะว่าเอ้ยหยุดเดี๋ยวติดเชื้อโทรศัพท์กู อ่านนะว่าใครเป็นบ้าง อ่านในไลฟ์ดังๆอ่านประโยคนี้ก่อน
กูไปโรงพยาบาลนะ
อ่ะ
กินข้าวรอเลยพี่เกมสั่งยามาให้แล้ว
อืม
มึงเป็นไหมบอกกันด้วยตรวจเลย
อืม
เกตไปโรงพยาบาลหรือยัง
อ่ะ
ชิคบอกว่ากูเจ็บคอมากเหมือนมีก้างในคอ
อืม
ไอเมย์ก็เจ็บคอหรือหวัดพอตรวจไปก็ไม่ขึ้นกันเลย
อืม อ่ะ
อ่ะตรวจเลย
พร้อมละมึงอ่ะ สักขีพยานมึงเยอะด้วย26,000
มึงกูว่าเราเลิกไลฟ์กันก่อนเถอะถ้ามึงจะไลฟ์ขนาดเนี้ยมึงเอาเหอะกูเขิน กูคงไม่ติดโควิดกลางไลฟ์หรอกนะ
อืม
ทุกคนขอให้ไม่ติดเร็วภาวนาเร็ว
มึงสวดทำไมอะร่างกายมึงก็เหมือนเดิมอะ
กูกินเวย์ก่อนเผื่อกูหาย
เฮ้ยทำไมมันไหลช้าอย่างวะน้ำ
คือจะเล่าให้ฟังเว้ย ช่วงที่สงกรานต์ที่ผ่านมาใช่ไหมคือพี่อะไปเล่นน้ำสงกรานต์เว้ยก็ไปที่สยามนั่นแหละแล้วก็แบบไปเล่นกับแฟนคลับเนาะตัวเปียกๆเปียกเสร็จปุ๊บกลับมาบ้านก็ไม่อาบน้ำจะทำอะไรรู้ไหมกลับมาบ้านนั่งประชุมต่อ แบบถึงตอนตี 4อะแบบวนเป็นวงกลมอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่อาบน้ำจนกว่าถึงเช้าค่อยอาบน้ำทำอย่างเงี้ยติดต่อกัน3 วันเว้ยสักพักหนึ่งก็รู้สึกปวดหัวปวดหัวตุบๆแต่ก็ไม่เป็นไรก็รู้สึกว่าเอ้ยก็คงไม่เป็นไรหรอกก็แค่ปวดหัวธรรมดาเสร็จปุ๊บก็ประชุมกันเรื่องอะไรรู้ไหมทุกคนคืออ่ะขอ spoil ก่อนเลยไหนๆก็กูไม่รู้กูจะเป็นโควิดหรือเปล่ากูไม่รู้กูจะได้มาประชุม PR อะไรหรือเปล่านะคือสิ้นเดือนเนี้ยเราอ่ะจะมีการแบบว่า โปรโมทโฆษณา ที่การ์ดบอกว่าการ์ดได้ไปถ่ายโฆษณามาใช่ไหมก็คือโฆษณาของ Love Potion นี่แหละก็คือเป็นพรีเซนเตอร์เองเป็น brand am เองเนี่ยแหละทีเนี้ย
พูดไป
ตอนสิ้นเดือนน่ะเราก็จะมีการโปรโมทเว้ยแบบโปรโมทใหญ่มากก็คือบอกเลยว่าคือใจกลางเมือง เป็นครั้งแรกที่แบบว่าทำเกี่ยวกับออฟไลน์นะคะแบบยิงโฆษณาที่ออฟไลน์แบบว่าเป็นป้ายใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย จบ ก็เลยประชุมกันเรื่องนี้เนี่ยแหละประชุมกันมานานมากแบบเพราะมันต้องไปเช่าสถานที่มีการทำแคมเปญมีการแบบทำนู่นทำนี่ทำนั่นใช่ไหมเนี่ยแหละสิ่งที่ฉันประชุมกัน สรุปกูเป็นโควิดไหม กูเป็นเหรอ ซุง อะไร เอาให้หนูดูดิ เอางี้คนดูกู30,000แล้วกูไม่เป็นโควิดใช่ไหมเร็วๆเอาดีๆ
ตัวเดียวกัน
กูแคปไว้เลยเป็นแบบสักขีพยาน แป๊บนึงนะใจเย็นๆนะ ซุงกันเป็นหรอ
ขออีกรอบ
ทำไมอ่ะ
<laughs> ขออีกรอบ ไม่ชัวร์
ซุงอย่าเล่นเยอะได้ไหม
รอบนี้อยากจมูก
ไม่เอาเฮ้ยซุงไม่เอา ขอร้อง
ขอร้องเลยมึงอย่าไหว้กูอย่าไหว้กู
ขอร้องไม่เอา ไม่เอาไม่อยากจมูก ขอร้อง
<coughs> หยุดหยุด
ซุงไม่เอา
อย่าพูด
เฮ้ยไม่เอา
กัดกัดอย่าไล่อยู่
ซุงขอร้องมึงไปหาที่มันเป็นแย่ปากดิ
มันเหนียวมันแย่ปากได้
เอาก็แย่ปากไม่เอาแย่จมูก
ทำไงอ่ะ
มันเจ็บ ซุงไม่เอา
งั้นมึงอ้าลึกๆมึงอ้าลึกๆ
โอเค ไม่ต้องให้คนดูเห็นตอนกูอ้าปากได้ไหม
หยุด
โอเค
พุงแก้มกับพุงแก้ม
อ๋อคนนึงก็เห็นกูอ้าปากเลยดิ อย่ามาเวอร์ครับ กันไม่ได้เป็นใช่ไหม
มันไม่ขึ้นขีดอะไรเลยมึง
เพื่อนทักมาเหรอใครเป็น
ไม่อย่า panic มึงอย่าอ้าปากเยอะด้วย
คนดู40,000 คนไอ้คนดูกู40,000มาลุ้นกูเป็นโควิดถ้ากูเป็นกูแตกตรงนี้เลยนะ
มึงอย่า หยุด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  เขย่า ท่องไปมนอะไรของมึงอ่ะหมอดูให้มึงท่องอะไรมึงท่องเลย กูไล่บอกเพื่อนๆก่อน
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น เป็นป่วยเป็นป่วยแค่ป่วยอย่าตื่นตระหนกอย่า panic อย่า panic ให้มันเยอะ ใจร่มๆ ไป ซุง ซุง ซุง
แป๊บนึง มึงอ่านก่อน มึงอ่านเพื่อนเพื่อนพิมพ์ มึงอ่านเลย
อีจี้ป่วย
อีจี้เป็นเหรอ
อีจี้ไม่ได้เป็นแต่อีจี้ปวดหัว
กู มึงเลิกแบบพูดแล้วอ้าปากเยอะๆก่อน กูต้องเสี่ยงชีวิตมาให้ช่วยมึงเนี่ย
เอางี้นะ
ไม่คนดูต้องรู้ด้วยว่ากูหยอดจริง เมื่อกี้มันไม่ขึ้นขีด
จมูกดีสุดค่ะ จมูกเถอะพี่จมูกไหม อีกเหรอ เชื่อคนดูไหม
กูเอาอีกอันหนึ่ง
ทุกคนรอก่อนนะ กูว่ากูอยู่โรงพยาบาลชัวร์ ไปกี้ไอ้เกตอะคือฝาแฝดการ์ดเว้ยกำลังอยู่หน้าห้องตรวจคือมันปวดหัวมากแต่ตรวจเราไม่ขึ้นปวดหัวแบบปวดหัวสุด
ว้าย
ๆไม่
มีเสลดเหรอ อีการมีเสลด
ไม่ได้มี
อีการมีเสลดมึงเป็นแน่เล่ยไอ้ฆาตกร
ไม่ใช ก็มึง ไม่มึงเอาอันนั้นไม่
มึงฆาตกร
มึงเขี่ยไอ้นี่ไงปากอะมันก็จะจมูกมันก็จะไหลออกมาไง โอเคใหญ่จมูกทุกคนโอเค มึงรอดูด้วยว่าขึ้นหรือเปล่า
เอามา
วางล่าไปยกขอดูก่อน
วางลาบเนี่ยวางลาบอยู่
มันขึ้นไหมถ้าไม่ขึ้นก็คือไม่ได้เป็นครับอย่าตระหนกอย่าแพนิค
มึงอะอย่าแพนิค
โอเคจบไม่กูขออีกหนึ่งรอบ
เอาจมูกอีกอันหนึ่ง ไม่อาการมึงมันชัดมาก
เอางี้นะเฮ้ย
ใครไอวะ
ไอ้เจ๊
ไอ้เหี้ยไป ไป มึงออกไป อย่าเข้ามา
เสียงมึงเป็นอะไร
อีจี้เข้ามา
อีจี้เสียงมึงเป็นอะไร
มึงเอาจมูกมาก่อน
จี้ช่วยด้วย
มึงเดี๋ยวหยุดหยุด หยุด
ช่วยด้วยกูไม่อยากโดนแย่จมูก
เงย เงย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 
ช่วยด้วยกูไรอยู่
เงย
เฮ้ยทรงกลัว
เอาทีละคนเดี๋ยวกูต้องไปตรวจอีนู่นอีก
เฮ้ยกลัว
เงยเงย
ซุงมันจะโดนซิลิโคนหนูไหม
เงย ไม่โดน
เฮ้ยดังหนูจะหักไหม
ไอ้เหี้ยแต่เสียงอีจี้คือเป็นอะ
เฮ้ยขอร้อง
เงยนี่เงยนิดนึง
อย่าเองได้ไหม เชื่อไงดีวะเฮ้ยมันเจ็บว่ะ
เอามึงแย่เอามึงแย่
โอเค ข้างไหน
มึงแย่เร็ว
มองอะไรตุ๊ด
เดี๋ยวกูต้องไปตรวจคนอื่นอีก
อ่ะมึงแล้วกันกูไว้ใจมึง
เงย
ว้ายคนดู50,000แล้วมึง ถ้าคนดูรู้ว่ากูเป็นโควิดกู
เงย เงยอย่ามาโดนตัวกู
หนูไม่ เอ๊ะ ขอจับมือได้ไหม
เงย อีการ์ด
กลัว
ไม่งั้นกูพาไปเลยนะ
ไม่เอา
ถ้าตรวจแล้วไม่เป็นอ่ะจะดูอาการแต่ถ้าตรวจแล้วเป็นอ่ะมึงไปเลย
ซุงอยู่นิ่งๆได้ไหม
กูอยู่นิ่งแล้วมึงเงย อีจี้ไปเลย
เอ้ย ไอ้จี้มันเจ็บปะวะ
การ์ด ไม่เจ็บ
เจ็บเหรอ
ไม่เจ็บ
เจ็บมากปะ
ไม่เจ็บไอ้เหี้ยมึงจะขู่กันทำไมเรา
จริงเหรอ เฮ้ยมึงมาแย่ให้กูมา
หยุดหยุด ไอ้เหี้ยละกลัว
ก็หนูเชื่อใจจี้มากกว่าซุงอ่ะ
ไอ้จี้มา
เอ้ยไม่เอาละ เอามึงละ
กูแย่ใช่ไหม
เฮ้ย
ว้ายเสียงเฮี้ยเกิน
มึงไปใส่แมส <laughs> มึงไปใส่แมสก่อน เฮ้ยการ์ดกูร้อนแล้วเร็วๆ
ซุงพูดก่อนว่าซุงมีแบบพูดเป็นหมอได้ไหมแบบไม่เจ็บหรอก
ไม่เจ็บค่ะ นิดเดียวแป๊บเดียว นิดเดียวแป๊บเดียวมึงชัวร์เลยคือปากอะกูไม่ชัวร์
โอเค โอเค
แล้วมึงเปียกอะไรเนี่ยทิชชู่กูเปียกหมดแล้วเนี่ย
กูกลัวไง มึงกูกลัวกูกลัวจริงๆ
เหี้ยแล้ว
อีจี้
อ่ะ
กูต้องตรวจมึงอีกเหรอ
อยู่แล้ว มึงฟังเสียงสิ
เฮ้ยพูดเบาๆเดี๋ยวมันกระเด็นใส่กู
ไปไกลๆเลย เฮ้ย
เฮ้ยการเร็วๆมันนานแล้ว
อ้าว1 ขีดนี่
อันนั้นมันแย่ปาก
เขาบอกจมูกชัวร์กว่าวะ
กูจี้เสียงมึงอ่ะ มึงไปไกลๆกูเลย
จี้ จี้มึงมา entertain แฟนคลับมาระหว่างที่กู
มึงไม่ต้องเอ็นมึงตรวจก่อน
เดี๋ยว
ไม่มีใครเอ็นกับมึงแล้ว
โอเคโอเค มึงแต่ถ้ากูเป็นโควิดอ่ะ50,000 คนเลยนะเว้ย
การหยุด
สักขีพยานสุดๆบอกเลยว่าป่วยยกบ้าน <coughs> สู้มือไม่ป่วยเหรอ
กูไม่มีอาการเลยแต่กูต้องตรวจแล้วแหละพวกมึงล่อกูขนาดเนี้ย เฮ้ย
ตายห่าหมด
ถ้ามึงขยับอะมันจะเจ็บ ยังไม่เข้าเลย อีการ์ดเปียกหมดแล้ว ทิชชู่กูเปียกหมดแล้วเนี่ย
เหงื่อออกเหรอ
หนูกลัว
เอาเราร้องไห้ทำไม
เอา
เอา
กูต้องทำไงเนี่ย เอามึงร้องไห้ทำไมเนี่ยดูดิ
ลูกทำการร้องไห้
อีการ์ดมึงแค่ตรวจโควิด
โอ้ย
มึงตรวจยัง
ยัง
มึงยังไม่ตรวจอีกเหรอ
ยัง
มึงมาตรวจเลย
เลยเหรอ
เอาเร็ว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 เอาเร็ว เร็วถ้ากูไม่เป็นก็คือไม่เป็นเร็ว
ไม่เป็นมึงมีเพื่อนมึงอีกเลย
โอ้ยไม่อยากตรวจเลยยังไม่ชอบจบจมูกกับมึงมันมีซิลิโคนมันเจ็บนะเว้ย
จริง
มันเกี่ยวปะวะ
ไม่เกี่ยวหรอก
แป๊บนึงนะกูกลัวพวกมึงว่ะ
ทุกคนเอาไงดีไม่มีใครกลัวเลยเหรอ
โอ้ย คนดูจะ60,000แล้วเนี่ย
ตรวจโควิดมันน่ากลัวนะเว้ย
จริงเจ็บจะตาย
มันเจ็บว่ะ
มึงแต่ว่าไปถ้ามึงไปหาหมอก้านยาวกว่านี้อีกนะ แหย่เข้าไปอีกจนก้าน
เลยเหรอ
กูเคยเจอละ
มามึงตรวจกูตอนนี้เลย
อันนี้ยังก้านสั้น
เฮีย กูจะเป็นไหมเนี่ยกูว่ากูเป็นแน่ๆเลย
คิดมาก
อย่างนิ่งอยู่ อย่าหลบมึงมีเซนส์ด้วยเหรอเนี่ย <laughs> กูยังไม่โดนตัวมึงเลย
อย่าเจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
มึงแค่ตรวจโควิด
เอางี้อันนี้คือตรวจครั้งที่3กูไม่เคยอันเนี้ย
ครั้งแรกมันไม่ขึ้นตัว C
มา กูด้านหลัง
มึงจะอย่าอีจี้มึงอย่าล็อกหลังกู มึงเดี๋ยวไปเลยเสียงมึงน่ากลัวกว่ากูอีก
เดี๋ยว เลิกเล่นก่อนพวกมึงอะ
โอเค
เงยนิดนึงโอเค ยัง อีกัสเสียเวลาเร็ว
วะ
เงยนิดนึงเออ
เจ็บชัวร์
เร็ว
ไม่เจ็บ เออ
อีกัส มึงจะให้กูตรวจหรือให้หมอตรวจ
ให้จุงตัว
เออการยาวนะมึง
ถ้าหมอตรวจกูจะขับไปเลย
ว้าย
เอาไง ยังไม่ไปถึงไหนเลย อีการ์ด
หนูกลัว
หยุด
มันจะเจ็บมากไหม
หยุด
ฮึบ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  ฮึบลูก
เดี๋ยวไอ้เหี้ยสำลียังไม่เข้าไปเลย
ฮึบฮึบฮึบ
เดี๋ยวกูตบมึงเลยนะ
เฮ้ย
อีจี้มึงทำอะไรเฮ้ยเหี้ยมันแอบตุ๋ยสเลดไอ้เหี้ยมันแอบตุ๋ยสเลด
หยุดถ้าไปหาหมอการจะยาวกว่านี้
มึงเป็นแน่เลย
มาเลยพร้อมละ
เอ้ยได้แล้วอีกนิดนึง เฮ้ย อย่าถอยดิ อีการ์ดเร็ว กูไม่หักอยู่ตรงนี้
ซุงกันไม่อยากให้ซุงป่วยแต่ว่ากูกลัวไหมกูทำยังไง
มึงเลิกพูดดังๆก่อนเหี้ยน้ำลายกระเด็นใส่กู
หยุดหยุดหยุดอีการ์ดหยุดได้แล้วเอ้ยมึงเอาไลฟ์ออกดิมึงปิดไลฟ์เลยกูไม่ไหวแล้วกูไม่อยากให้ใครเห็นกู
เออ อ่ะปิดละ
ไม่เดี๋ยว
สภาพนี้
อ่ะปิดละปิดละปิดละเออ
ไม่รู้เดี๋ยวไม่รู้
มึงกูไม่อยากให้ใครเห็นกู
มึงคนจะได้รู้
มึงกูไม่อยากให้ใครเห็นกูสภาพนี้
เออให้คนรู้
โอเคงั้นมึงออกไปมึงออกกล้องไปเดี๋ยวกูจิ้มอ่ะ
อ่ะงั้นออกไปออกมา
โอเค
ยัง
ยังไม่ทันแย่กันเลย
เจ็บ
อ่ะขออีกรอบขออีกรอบ
ซุงก็แหย่เข้าไปเลย
ขออีกรอบหนึ่ง
โอ๊ยเจ็บ
ไอ้เหี้ยแล้วดูทิชชู่เปียกชิบหายเลย อีจี้มึงเอามามึงไปหยิบมาในกล่องนะโปรเฟก
ฮะ กูคนต่อไปเลยเหรอ อยู่ตรงไหนวะ
นั่นไงในถุงพลาสติก เฮ้ยกูไม่น่าเข้าออฟฟิศเลยวันนี้ ถือไว้ก่อน มึงนั่ง
ว้ายตายห่าแล้ว
ล้างมือล้างมือไปล้างมือ
ล้างแล้ว
ไม่จุงไปล้างมือ
เชี่ยเอ้ยพวกมึง
เอาสะเอาเหอะมาดูกันว่ามึงกับกูใครจะมง
มึงนั่งเดี๋ยวมึงหยอดพร้อมกันเลยเฮียมึงจะได้มีเพื่อน
ใครจะมง
มึง กูว่าเราไปโรงพยาบาลกันเถอะ
ใครจะได้รับมง
กูว่าเราไปโรงพยาบาลเถอะ
เลยเหรอ
จริง
ตุง เอ้ยอย่าเจ็บนะ เจ็บปะมายะ
เจ็บ
ไม่เจ็บ มา
มึงอย่าทำเจ็บนะ
มึงกูว่าเราปิดไลฟ์เหอะ
เพราะ
มึงเราปิดไลฟ์เราไปโรงพยาบาลเหอะอุ้ย
ดูจมูกมึงตันอ่ะ
เฮ้ย มึงกั้นได้ไงวะ
มึงก็หายใจดิ
เหี้ย กูทำอะไรอยู่มือกูสั่นหมดเลยกูจะเป็นเลยเนี่ย เอามึงถือ
ทำอะไรอีกอะ
ก็ตรวจของมึงเอ้าของไหนของมึงอะนี่เหรอ
เออ
ของมึงกับของจี้ไง
อ่ะให้คุกกี้ทำนายกันจ้ะพี่น้อง แต่ตัวกูร้อนจีแล้ว
มึงออกจากกูสิมึงจะมาใกล้กูทำไมเราออกไปตุ๊ด
มึงก็เป็น
กูไม่ได้เป็นโควิด
อีการ์ดอาจจะไม่เป็นเพราะว่ามันตรวจไปแล้วรอบหนึ่งแต่กูไม่ชัวร์ไงมันไม่โดน
เออ มึงไหนสามอันสามอันกูเป็นไงบ้างอะ
มันไม่โดนแยกครับ อันนี้อันตรวจ
อันแรกเหรอ
ไม่ใช่อันแรกไม่ขึ้น C
น่ะเห็นปะ ก็ไม่เป็นไรปะ
ไม่ขึ้น C คือไม่คือมัน error
ชิบหาย จบ
จบ
ของมึงมา
มา
ไอ้เหี้ยตรวจของกูหยดพร้อมกันเลยสัตว์
มึงให้เขามาล้างเชื้อได้ปะ
ฆ่าเชื้อโรคเหรอ
เออให้เขามาฆ่าเชื้อโรค
ไอ้เหี้ยเดือนนี้กูฉีดไป3 รอบแล้วนะ
มึงให้เขามาฆ่าเชื้อโรคได้ไหมตอบหน่อย
อันไหนของคุณนะ
ซุงตอบหน่อย
เออว่ะ
ซุงตอบหน่อย
แป๊บนึงอันไหนของการ์ดวะ อันนี้ของการ์ดอันนี้ของจี้โอเค
เฮ้ย
อันนี้ของจี้เอามึงถือก่อนเชี่ยเกือบไร้สัตว์
อ่ะมา
เฮ้ยกูหยอดของใครวะอันเนี้ย
ของการ
โอเค
หรือว่า
ขอให้เพื่อนเราไม่เป็นขอให้ไม่มีใครเป็นขอให้เราแค่เป็นไข้ปกติแล้วเรารีบนอนรีบพักผ่อนรีบกินข้าว
วางเฉยๆแล้วเราก็จะรู้
ซุงโทรหาเขาให้เขามาพ่นเลย
ได้
แล้วแยกย้ายนอนเลย วันนี้ไม่ต้องไปตีเทนนิสแล้วนะ
ไม่ตีไม่ตี
คืนยัง
โอเค โปร่ง
โปรโมทปะ
ของการ์ดโปร่ง
กูไม่เป็นโควิด เย้ เย้
มีไหมมีขีดแดงไหม มีขีดแดงไหม
ไม่มีปะ
ไม่รู้ให้ มีปะ
อ่ะ
รอดตาย
มึง
ฮะ
โป่งคู่ มึงไปกักตัวทุกคนเลย บ๊ายบายเดี๋ยวกูเรียกเขามาฉีดกูกันไว้ก่อนดีกว่า อ่ะ ว่าพรุ่งอาจจะเป็นไข้หวัดใหญ่หรือเปล่า มึงแต่ว่ามึงควรกักตัวเดี๋ยวกูเรียกเขามาฉีดบ้าน
เออ
ไปแยกย้าย